นั่นบะลำอาหารร้อยอันปันอย่างมันมีหมดเนาะว่ะมักหยังบ่มักหยัง
ว่า ท่านพระครูก็ทำพิธีบอกกล่าวว่า น้องดอมให้น้องดอมกลับมาบ้านเรา ค่ะสบายใจกว่าเมื่อวานค่ะ เอ่อให้น้องดอมกลับมา บ้านแม่กับย่ากับพี่กับพ่อ กับตาให้น้องดอมกลับมาบ้านให้มาบ้านประเทศไทยแล้วก็บอกเลขที่บ้านไป จำเลขที่บ้านเราไว้กลับมาบ้านนะลูกตอนนี้ทางโน้นก็เร่งประสานให้เราอะค่ะ จะเอาน้องกลับมาให้ เขาก็เร่งเร่งให้เราอยู่ทุกอย่างเลยอะค่ะ เร่งอยากให้น้องกลับมาเขาเข้าใจเราค่ะ เขาเข้าใจเราว่าเราอยากให้น้องกลับมา แต่เราก็ต้องทำตามกฎบ้านเขาเนาะเราไปอยู่บ้านเขาอะค่ะ ก็จะตั้งไว้เพราะว่าจนกว่า น้องดอมจะมาถึงค่ะ
แล้วก็พิธีเสร็จนะ
พิธีเสร็จค่ะ
เสร็จพิธี
ขอบคุณพระครูเทนเพราะว่า
ยกมือ
ขอบคุณพระครูเทนค่ะ เออ ขอบคุณพระครูเทนเพราะว่า น้องดอมก็ เป็นลูกศิษย์ท่าน ขอบคุณที่ท่านเมตตาพระครูที่ท่านเมตตาน้องดอมค่ะ ขอบคุณที่ท่านทำพิธี อย่างสมบูรณ์ให้น้องดอมค่ะขอบคุณนะคะ
นั่นบะลำอาหารร้อยอันปันอย่างมันมีหมดเนาะว่ะมักหยังบ่มักก็เลยว่า บะหยังกระจ่างเถอะเปิ้นเนี่ยซื้อเงินตานซื้อผ้าซื้อพวงมันได้ใส่เพราะเฮาก็คิดว่า
ผมแล้วใจกัน
เออมันแล้วใจเฮามันยิงเออเฮามีความรู้สึกว่าซื้อของซื้อเงินใส่ฮือมันเนี่ยอย่าได้กินได้ตานนี่มันก็ยังขึ้นจืดน่ะ มันใจดี ดูมันเนาะเขาก็เกิดไปโอ้ย บาทก็ไม่ไกล ก็ได้เงินอะไรมาเนี่ยก็ไปใส่รวมกัน ปรากฏว่าทุกคนก็ได้เงิน ทีนี้มีอดุลนะไม่ได้บวชก็ไม่ได้เงิน แล้วเด็กพวกนี้ชอบปั่นจักรยานไปไปไปเตะฟุตบอล เพราะว่าสนามนี่มันจักรยานสปรินต์อะไรที่เขาแข่งกันอ่ะ มันเป็นมันเป็นเล็กเนาะตอนนั้นมันเป็นเล็กเนาะ
เจ้าน้องดอมมันมีเป็นสองพันกะ
เออ จากใส่บาตรเนี่ยคุณพ่อแอบไปซื้อจักรยานแล้วเอามาให้อดุลวันสุดท้ายวันที่บวชเนี่ย ตอนนั้นบวชสิบสองวันเนาะสิบสองสิบสามวันครับแต่เอกบวชนานหน่อยเพราะเอกมันเคยเป็นพระอยู่นี่
เจ้า
คือเหมือนคนบอกนะฮู้วันเกิดฮู้วันตายนะมนุษย์เฮา ยังยาว่า เนี่ยเมาอุ้ยมีคนอู้อยู่นะมูติเปิ้นว่าเปิ้นก็ว่าเขาใจเขาใจตัวคนเดียวเดี๋ยวนี้เขาเป็นลูกแม่นางนอนเขาเป็นหยัง
เจ้า
เพราะว่าเขาไปอยู่หอเนี่ยซื้อของนี่ซื้อได้แต่แต่เวลากินนี่ขี้จี้อะยาย
เจ้า
เก็บสตางค์ไว้เหียกินน้ำอะไร
หกคน ทำมาคนแล้วก็แบบจะพูดหัวใจนี่นะ มีอยู่ห้าสิบครั้งอยู่คนละมุมคนละมุมสี่มุมเนี่ย
นนนนไปดูแล้วคณะคุณพ่อสุธรรมมาแล้วกัน
ก็เอาอย่างมาใส่ใจเอาอันเอาองค์มาใส่ใจเนาะขนาดนั้นเปิดไปแล้ว
อันนี้อันนี้ที่ถูกที่สุด
เจ้า
อายุมันบ่เลือกวัย มันบ่เลือกคนมันบ่เลือกร่ำเลือกรวยเลือกทุกข์เลือกจน ใครสร้างบุญมาก็ได้ก็ได้ มาแจกรางวัลก่อนจิเดี๋ยวจุดด้วยกันเลยลูก
เอาเลยเอาเลย
อ่ะเข้าไปที่พี่นางเทศเลยให้นกให้ยศเจอกันเอาถูกคนละเล่มจุดบอกมันอย่างคือมันได้ปิ๊กบ้านปิ๊กจองนะมีกี่คนใครขึ้นกรรมอย่างได้ว่าเลย ขึ้นเติมมันจะได้ใครมันปิ๊กบ้านอย่างใดก็ว่าตัวเก่าว่าคนเดียวเหมือนคนเดียวมัน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุพุทธปูชามหาเตจะวันโตธัมมปูชามหาปะอาจารย์เจ้าทั้งหลายหมายมีสมเด็จพระประถมบรมสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าผู้ข้าขอน้อมปฏิบัติตามในทีฆากาและปณิตนตัวแห่งผู้ข้าทั้งหลายหมายมีท่านอาจารย์พระครูประยุตเจติยานุการเจ้าอาวาสพระพุทธเจ้าได้เว้า พร้อมในสิทธิโยมเจ้าจุตนเจ้าองค์หนไปดอกไม้มีผลขอครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายจงช่วยถือมาจุผู้ยามเมื่อผู้ข้าทั้งหลายได้อยู่จัดแจง ขอพิสดารครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายจงจัดแจงทนที่พอเกิดที่ละอย่างพระครูขอจงมาก้ำจูถึงที่ตั้งคู่ตนปีและคู่ตนปลายตั้งคู่ตายคู่ยังคู่ลุกคู่นั่งคู่สั่งคู่สอนรถตั้งจักรวาลเบิกบารมีธรรมเบิกบารมีทานและได้โปรดนำเอายังจิตตดวงวิญญาณของน้องดอม จากสห จาก United Kingdom อาสาราชนี้ ณ บัดนี้ด้วยเถิด สัมมาทิมาจยมังคลติ
อ่ะสุดท้ายจับจับกันเลยนะ
โก อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรม น้องดอมได้ปิกบ้านปิกจองเป็นความเชื่อในประเพณีโบราณบ้านเฮา ก็ขอให้ทุกคนได้ระลึกนึกถึงเปิ่นห้องว่าบุญกุศลของคนมันบ่เหมือนกัน เฮาฮู้วันหูใจ ฟังแล้วก็ตุกใจ เพราะเฮาก็บ่คาดคิดว่าความหวัง ความฝันของพ่อของแม่ของพี่ของน้องเสียใจ ตนตัวอาตมาภาพเองตัวลุงเองก็มีความเชื่อว่า วันเนี้ยน้องดอมได้ปิกบ้านได้หูได้หันพี่น้องท่องทัดเปื่อนฝูงลูกหลาน ทุกคนเนี่ยน้องๆที่มานั่งอยู่หน้านี้ ก็ใครฮือวิญญาณได้ปิกบ้าน วันนี้ก็เชื่อว่าสิ่งที่เขากระทำคุณงามความดีน้องดอมคงจะได้ทราบถึงด้วยญาณวิถีได้ทราบถึงด้วย จิตตะดวงวิญญาณก็ได้ปิกมา ได้อยู่บ้านอยู่จองได้มาหาปีหาน้องในวันนี้ อาตมาภาพเองก็ตั้งกัลยาณจิตอันเป็นกุศล อยากจะให้วิญญาณของน้องดอมได้กลับสู่บ้านสู่เมืองแม่สายสู่บ้านสายลมจอย ชาติหน้าฉันใดก็ได้เกิดมาเป็นลูกเป็นหลานของพ่อของแม่แดมกำก็คิดว่าในวันนี้เราทำได้ดีที่สุดบ่ว่าอย่างจะเกิดขึ้น ท้ายที่สุดแล้วก็อำนวยอวยพรให้ทุกท่าน เด็กๆทุกคนพ่อแม่ทุกคนที่อยู่ที่นี่ ที่มีความฮักต่อน้องดอม ก็คือได้โจกได้ลาภาแป้ข้าศึกศัตรู ประสบแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัย ขอท่านทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจกรวดน้ำแผ่บุญแผ่กุศลเป็นลำดับต่อไป
คิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระ
เตภวัตวันตรายโยสุขี ขายุโกภวะอภิวโรธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายัญจะโคทาเปตานะพัวชาจักตาอุราราภรัญจะภิกนามโนปันตุสัพพเทว สัพพสังฆา ทีภาวันตุเต
ภวันตังอภิวาเทมิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อ้าวเรียบร้อย
เต้าจนได้คำยืนยันจากแม่น้อยว่าเออแท้กันไหนเนาะเพราะว่าเมื่อประมาณสักเดือนก่อนๆนิ่มได้ตุลุงตักไปน่ะว่าเป็นยังไงพ่องสบายดีกออีเนาะมันก็ว่าเวลาคนละเวลาเดี๋ยวนี้ผมกำลังจะนอนอีเนาะเฮาก็อยากเฮาก็จะค่อยได้อู้อย่างกับมันนักเฮาก็ยังถามว่าอยู่ได้กอมันก็ว่าอยู่ได้ครับเนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งเฮาก็ฮู้ละว่าเออมันก็ก็ต้องรอเวลานะก็คิดว่าเออเดี๋ยวก็ชวนกันมาส่งสากส่งสการมันถึงจะเป็นแค่อัฐิกระดูกมันก็เฮาก็เอามาตั้ง บำเพ็ญกุศลให้มันฮู้เหียว่าเฮายังฮักมันอยู่ยังเป็นห่วงมันอยู่ยังคิดถึงมันอยู่ มันก็ยังเป็นปี้เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานเป็นคนในดวงใจของหมู่เฮาเหียเฮาก็บ่ฮู้จะ จะยังไดเนาะเพราะเฮาหันแม่น้อยเฮาก็ เฮาก็
เห็นโคตรหูได้ครับ สงสารเอ็นดูนะ
มัน มันเหมือนกันทุกคนน่ะเหมือนเนี่ยนางเอกเขาอยู่แต่ละออนหมู่เนี่ย ไผเจ็บไผเป็นเฮาก็เป็นห่วงแล้วมันตันก็คือเอาเปิ้นว่าเต๊อะ <laughs> เมื่อใดเปิ้นจะเอามาก็ <laughs> แล้วแต่เปิ้นเต๊อะเฮาก็คิดได้แค่นี้นะแต่ถามว่าเฮาฮักก็โอ้ มันก็เหมือนลูกเนาะเฮาก็ผูกพันมันเฮาหันภาพมันมาเปิดดูภาพมันโอ้ย มันอ่อนอกอ่อนใจปะโท <laughs> ก็ ก็ดีละเดี๋ยวรอเนาะแม่น้อยเขาแจ้งข่าวอย่างมาแต่ แต่เดี๋ยวนี้มันก็ฮู้แล้วแหละมันก็คงปิกบ้านมาแล้วแหละเพราะมันฮู้ว่าเฮาคิดถึงหามันนักอีซ้ำให้อ่ะ เออมันถึงมา เดี๋ยวบึดเตอเอาไปกันไปฝันนะมันบอกมันไอ้ปิ๊กปิ๊กบ้านมาเหี่ยมต้องไปอยู่บ้านเปิ่นเมืองเปิ่นจะมีไปเลี้ยงเข้า เขาก็คือแค่นี้ก็แล้วฮั่นนั่นแหละ เขาถามว่าเปิ้นจะเมาล่างมากาว่าไอ้ดอมก็เขาก็บอก จะล่างจะกระดูกของมันอยู่ในใจของนี่เนาะ ที่ดอมก็อยู่ในอกของนี่ก็แล้วฮั่นเนี่ย เขาคงจะตอบจะได้เนาะกระบวนการของคนที่หูเรื่องเขาถึงบอกว่าเขาบ่สามารถจะไป อย่างได้กำหนดอย่างได้ แต่ในเมื่อแม่น้อยเขาตัดสินใจจะเอากระดูกมาก็ดีเขาก็ได้มาทำพิธีร่วมกันมาส่งวิญญาณมันครั้งสุดท้ายหูว่าเขาหักมันอีกแล้วมัน
ก็ ถ้าน้องฟังอยู่ก็ อยาก บอกน้องว่า <coughs> ก็อยากให้ อยากบอกน้องว่าให้กลับมาหาเพื่อนๆเหมือนเดิม อ่ะมาเตะบอล มา คุยกันอะไรเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับ ครับ